สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวยพามาอยู่ที่โชว์รูมขายรถยนต์มือสองนะจ๊ะ V88 สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะสำหรับโชว์รูม V88 นะคะ ตั้งอยู่ถนนบางพลีกิ่งแก้วนะคะ จะอยู่บนถนนเส้นเดียวกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ จุดสังเกตง่ายๆของทางโชว์รูมนะคะ จะติดกับปั๊มบางจากเลยนะคะสำหรับโชว์รูม V88 ในฝั่งของสาขาบางพลีจะเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ที่นี่ไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งปิด 17:30 น.ค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจและกำลังมองหารถกระบะมือสองไว้ใช้งานกันอยู่นะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะตอนเดียว กระบะแคป 4 ประตู รถเก๋งหรือรถตู้นะคะ ทางโชว์รูม V88 ของเราก็มีรถไว้ให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกชมกันอยู่นะคะ สนใจเป็นรถกระบะมือสองรุ่นไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับสวยได้เลยนะจ๊ะ ที่ 081-274-4654 นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวยก็มี Toyota โฉม Revo Smart Cab เปิดแคปได้รุ่น J เป็นรถยนต์ปี 2016 นะคะ มาแนะนำให้กับพี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,400 cc นะคะ เชื้อเพลิงตัวนี้จะเป็นเชื้อเพลิงดีเซลค่ะ ระบบเกียร์จะเป็นเกียร์แมนนวล เกียร์ธรรมดามี 5 สปีดนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ขายอยู่ที่ 399,000 บาทค่ะ ใช้เงินดาวน์ขั้นต่ำอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ ค่างวดจะผ่อนประมาณเดือนละ 7,100 กว่าบาท เป็นระยะเวลาก็คือ 7 ปี 84 เดือนนั่นเองนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะแวะเข้ามาชมตัวรถคันนี้ก็สามารถแวะเข้ามาชมรถกระสวยได้เลยนะคะ ตัวรถคันนี้จะจอดอยู่ที่ V88 สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการได้เลยค่ะ เดี๋ยวสวยจะพาพี่ๆไปชมด้านในตัวรถกันนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Smart Cab เปิดแคปได้นะคะ จะเป็นรุ่น J นะคะของโฉม Revo นะคะสำหรับรุ่น J คันนี้นะคะ จะเป็นตัวมือหมุนนะคะ แต่คันนี้แปลงเป็นกระจกไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ J Plus จะเป็นกระจกไฟฟ้าแท้นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว J ธรรมดานะคะ จะมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด 3 ลูกนะคะ 1 ลูกก็คือจะอยู่ตรงนี้ ส่วนอีก 2 ลูกจะอยู่ตรงฝั่งของคนขับอยู่ตรงพวงมาลัย แล้วก็อยู่ตรงระดับหัวเข่านะคะ จะมีทั้งหมด 3 ลูกนะคะ แล้วก็จะมีระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะคะ เครื่องเล่น CD นะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ จะมีช่องสำหรับเสียบสาย AUX นะคะ แล้วก็เสียบ USB ได้ด้วยนะคะ ระบบเกียร์ก็อย่างที่สวยแจ้งไว้เป็นเกียร์แมนนวล เกียร์ธรรมดามี 5 สปีด ตัวเบาะของเขาตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าทางโชว์รูม V88 ของเราก็แถมที่หุ้มเบาะหนังให้นะคะ เป็นที่หุ้มเบาะหนังสีดำตัดด้วย ลายด้ายสีแดงนะคะ จะมีความว่ารีโวของเขาปักอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวสวยจะเปิดแคปออกมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเปิดแคปได้ ด้านหลังของตัวแคปตรงนี้นะคะ ตรงประตูแคปนะคะ ก็จะมีช่องสำหรับวางของวางอะไรได้ตรงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะลึกมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ วางของได้เยอะเลย ในส่วนของเบาะแคปด้านหลังตรงนี้ทางโชว์รูมก็เอาของใหม่ให้เลยนะจ๊ะ หลังจากที่รับรถกระสวยไปนะคะ สวยก็มีโปรให้ขับฟรีอยู่ที่ 30 วันถึง 45 วันนะคะ มีการรับประกันให้หลังการขายด้วยนะจ๊ะ นาน 3 เดือนหรือ 15,000 กิโลเมตรนะคะ ฟรีค่าช่าง ฟรีค่าแรง 1 ปีเต็มนะคะ ใครที่สนใจรถกระบะมือ 2 คันนี้นะคะ สามารถแวะเข้ามาชมรถกระสวยได้เลยนะคะ เปิดทุกวันนะคะ ที่นี่ไม่มีวันหยุดนะคะ ทางร้านของเราก็มีการรับประกันให้หลังการขายนะจ๊ะ มีทั้งหมด 3 สาขานะคะสำหรับโชว์รูม V88 นะคะ สาขาแรกก็จะอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ สาขาที่ 2 อยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ และสาขา 3 นะคะ อยู่ที่อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ พี่ๆสนใจแล้วก็สะดวกแวะเข้าไปชมรถที่สาขาไหนนะจ๊ะ สามารถโทรมาสอบถามเส้นทางกับสวยได้เลยนะคะ หรือจะ add ไลน์มาหาสวยก็ได้นะคะ เดี๋ยวสวยส่ง location ไปให้นะคะ โชว์รูม V88 ของเราทั้ง 3 สาขาจะเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุด ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งปิด 17:30 น.นะคะ ในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์ทางโชว์รูมของเราก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะจ๊ะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ติดแบ็คลิสต์นะคะ แต่ว่าปิดบัญชีแล้วเกิน 6 เดือนขึ้นไป หรือเกิน 2 ปี 3 ปีขึ้นไปนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับอยู่นะจ๊ะ ใครที่ติดแบ็คลิสต์แล้วก็ปิดบัญชีแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้มีไฟแนนซ์รองรับแล้วนะคะ สนใจนะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ถ้าเกิดไม่สะดวกที่จะขึ้นมาทำสัญญา กับทางโชว์รูมของเรานะคะ ทางโชว์รูม V88 ก็มีเจ้าหน้าที่ของทางธนาคารนะคะ วิ่งไปเซ็นสัญญาให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ จะใช้ระยะเวลาในการรอผลค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะคะ อยู่ประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะ แต่สำหรับพี่ๆท่านใดที่เป็นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ ผลการอนุมัติก็จะเร็วนิดนึงก็จะไม่นานนะคะ สนใจสามารถแวะเข้ามาชมรถกระสวยได้เลย เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ใครที่สนใจแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าไม่สะดวกที่จะขึ้นมาทำเรื่องจอง หรือขึ้นมาทำสัญญานะคะ ในส่วนของการจองก็พี่ๆสามารถจองออนไลน์กันได้เลยนะคะ จองรถกับทางโชว์รูม V88 นะคะ กรณีที่จองออนไลน์สวยแจ้งไว้ในคลิปนี้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน 100% นะคะ ไม่มีปัญหาตามมาทีหลังอย่างแน่นอนนะจ๊ะ โชว์รูมของเรานะคะ ถ้าจองแล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะคะ ทางโชว์รูมของเราก็ยินดีคืนเงินมัดจำให้นะคะ ใครสนใจนะคะ อยากได้รถกระบะมือสองรุ่นไหนสามารถโทรมาสอบถามกับสวยได้เลยนะคะ ที่ 081-2744654 นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวยต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ